ลายแทงสู่ถ้ำลึกลับเพื่อค้นหาเหล็กไหล เทวรูปหินอาถรรพ์ ผู้ถูกขังไว้ด้วยเวทมนต์สะกดกำลังตื่นขึ้น ความกระหายที่จะล้างแค้น และครอบครองพลังของเหล็กไหล การเผชิญหน้าระหว่างความดีและความชั่ว ที่เดิมพันด้วยชีวิตและจิตวิญญาณ ดูตามแผนที่ลายแทงแล้ว ก็คงเป็นป่านี่แหละนะ เดินอีกหน่อย คงจะถึงที่หมายแล้ว คงจะเป็นที่นี่สินะ ถ้ำเหล็กไหลที่ข้าตามหา กลิ่นอายของเวทมนต์คาถาเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆแล้ว คงใกล้ถึงจุดหมายแล้วสินะ นี่มันอะไรกัน ทำไมถึงได้มีเศษซากเทวรูปกระจายเต็มไปหมด ทั้งยังล่องรอยการต่อสู้นี้อีก ที่นี่คงเคยเกิดเรื่องขึ้นสินะ แต่ว่าก็ว่าเถอะ น่าแปลกจริงๆแฮะ รูปปั้นนี้ ทำไมถึงเหลือรอดมาได้แค่ตัวเดียว ทั้งที่รูปปั้นอื่นๆโดนทำลายซะขนาดนี้ หนำซ้ำ ยังมีอักขระโบราณเขียนไว้ตรงนี้ด้วย นะโม กาลโย มหิทลา ปัตติทะกะละนังสโต กาละปริวาสติ วิญญาณัง ดูเหมือนจะเป็นบทสวดโบราณสินะ แม้จะไม่รู้ว่าเป็นบทสวดอะไร แต่ก็เป็นบทสวดที่น่าขนลุกจริงๆถ้ำลึกขนาดนี้ ไขกันนะ เข้ามาเขียนมันเอาไว้ อยู่ในถ้ำนี้นานๆชักไม่น่าจะดีแล้วสิ รีบเอาเหล็กไหลแล้วรีบออกจากถ้ำนี้ดีกว่า คงน่าจะเป็นตรงนี้สินะ กลิ่นอายคาถาไสยเวทรุนแรงขนาดนี้ ไม่ผิดแน่ ตามตำราว่าเอาไว้ น้ำผึ้งป่าบริสุทธิ์จะดึงดูดให้เหล็กไหลออกมา ถึงเวลาแล้ว เหล็กไหลที่ข้าต้องการ ไม่กี่อึดใจ ข้าก็จะได้ครอบครองมันแล้ว <laughs> ข้าทำสำเร็จแล้ว พลังของเหล็กไหลที่ข้าต้องการ พลังที่แข็งแกร่งเหนือกว่ามนุษย์ธรรมดา พลังไสยเวทของข้าที่จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ตอนนี้มันอยู่ในมือของข้าแล้ว โอม สิทธิจิตตังมหิทัง พลังเหล็กไหลศักดิ์สิทธิ์จงมาสถิตในร่างข้า ให้ร่างนี้แข็งแกร่งดังหินผา ดวงจิตข้าดุจเหล็กกล้า โอมนะโมพุทธายะ จงรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวกับข้าบัดนี้ด้วยเถิด จากนี้ไป พลังอันยิ่งใหญ่นี้จะเป็นของข้า ข้าจะกลายเป็นผู้ครอบครองทุกสิ่ง
ร้อน ร้อน ทำไมถึงปวดแสบปวดร้อนแบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้น ไม่ ไหวแล้ว ขืนถ้าข้าไม่ถอนเหล็กไหลออกตอนนี้ ต้องไม่รอดแน่ โอม นะโมพุทธายะ พลังแห่งธาตุเหล็กไหลที่ไม่อาจสถิตในตัวข้า ข้าขอปลดปล่อยพลัง ถอนเหล็กไหลกลับคืนสู่ที่สถิตเดิม ข้าก็ทำทุกอย่างแล้ว ทำไมถึงไม่เป็นข้า ที่ได้ครอบครองเหล็กไหลนี้ ข้าไม่ยอมง่ายๆหรอก ข้าจะหาวิธีครอบครองเหล็กไหลนี้ให้ได้ อุตส่าห์ดั้นด้นออกตามหาจนเจอแล้ว ข้าไม่ปล่อยให้หลุดมือไปได้หรอก ว่าแต่เหล็กไหล ทำไมถึงได้เคลื่อนตัวไปทางหินยักษ์แบบนี้กัน
ในที่สุด ข้าก็หลุดออกจากโซ่ตรวนแห่งกาลเวลาได้สักที ทั้งยังได้พลังเหล็กไหลที่ข้าเฝ้ารอ <laughs>
เทวรูปหินพูดได้อย่างนั้นหรือ นี่มันไม่ใช่หุ่นเทวรูปหินธรรมดาแล้ว นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย
ข้านึกว่าเจ้าลืมข้าไปซะแล้ว แต่ที่ไหนได้ เจ้ากับไอ้พวกคนที่สะกดข้าเอาไว้ ดันเป็นคนละคนกันสินะ ไอ้คนที่มันเข้ามาขวางทางข้ากับการครอบครองเหล็กไหล
คนที่หยุดไว้อย่างนั้นหรือ
ไอ้พวกนั้น มันก็คล้ายกับแกนี่แหละ แต่จะยังไงก็เถอะ ไสยเวทของข้าก็แข็งแกร่งขึ้นมากขนาดนี้ ข้าจะออกไปจัดการมันทุกคน รวมถึงแกด้วย
ไม่ เหล็กไหลไม่ควรต้องอยู่ในน้ำมือแก ฉันจะใช้อาคมเหล็กไหลถอนออกจากร่างแก เพื่อแกจะได้กลับมาเป็นเทวรูปหินอีกครั้ง
บังอาจมากนัก ข้านี้แหละ ที่จะทำให้เจ้าเป็นผีที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ <laughs> พลังเพียงแค่นี้ เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก
เทวรูปตัวนี้ มันเคยถูกสะกดเอาไว้นี่ ต้องเป็นคาถาที่เราเห็นตอนนั้นแน่ๆ
แกคิดว่า พลังเพียงแค่นี้ จะหยุดข้าได้อย่างนั้นหรือ
โอม นะโมกาลโย มหิทลาปฏิทะ กะละนังสโตการะ ปริวาสติวิญญาณัง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ มันกลายเป็นหินได้แค่ครึ่งเดียว หรือว่าพลังของเหล็กไหลในตัวมันยังคงต้านทานอยู่
แกหยุดได้ไม่นานหรอก พลังของเหล็กไหลเพิ่งเข้ามาในร่างข้า ในตอนนี้ เหล็กไหลยังไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับข้า แต่เมื่อใดก็ตาม ที่ข้าใช้พลังไสยเวท ค่อยๆคลายมนต์สะกดออก พลังของเหล็กไหล จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับข้า ถึงตอนนั้น พวกแกไม่รอดแน่
ถ้าเป็นแบบนี้ต้องแย่แน่ๆ ขืนเราสู้ลำพังร่างกายคงไม่ไหว เราต้องรีบหาทางหยุดมันก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
แผ่นแผนที่ลายแทง มันเคยอยู่ตรงนี้นี่นา แล้วมันหายไปไหนเสียล่ะ ทั้งยังพระดลที่หายตัวไป3 วันแล้ว หากพระดลกลับมาจากธุดงค์เมื่อไร คงต้องถามให้รู้เรื่อง พระดล มันเกิดอะไรขึ้น ท่านไปทำอะไรมา ทำไมถึงได้กลับมาในสภาพนี้
เกิดเรื่องแล้วขอรับหลวงพ่อ
อธิบายมาสิพระดล ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือว่ากระผมได้เอาแผนที่ลายแทงที่อยู่ใต้ฐานพระพุทธรูปไป เพื่อไปตามหาเหล็กไหลในป่าขอรับ แต่ทว่ามันดันเกิดเรื่องขึ้น
คงเป็นเทวรูปตัวนั้นที่อยู่ในถ้ำสินะ
หลวงพ่อรู้ได้ยังไงขอรับ
สมัยก่อน ข้ากับท่านพระอาจารย์เคยเข้าไปในถ้ำแห่งนั้นมาก่อน ที่นั่นมีภูตผีอาคมมืดมากมาย ต้องการเหล็กไหลเพื่อเพิ่มพลังไสยเวทให้กับตน แต่ทว่าท่านพระอาจารย์ ก็ได้ใช้คาถาสะกดวิญญาณให้เป็นหิน แล้วก็ทำลายให้แตกสลายไป แต่ก็มีอยู่ตัวหนึ่ง ที่เวทอาคมของมันแข็งแกร่งกว่าตัวอื่นๆ
แล้วหลวงพ่อกับท่านอาจารย์จัดการมันได้ยังไงหรือขอรับ
มันไม่ใช่สิ่งที่ใครจะหยุดได้ง่ายๆหรอกนะพระดล ท่านพระอาจารย์เป็นคนสะกดวิญญาณของเทวรูปตนนั้นเอาไว้ ท่านใช้มนต์สลักลงบนแท่นหินในถ้ำ เพื่อขังพลังมันเอาไว้
กับผมได้ลองอ่านมนต์นั้น แต่เทวรูปโดนตึงได้แค่ครึ่งเดียว คงน่าจะเป็นพลังของเหล็กไหลที่อยู่ในตัวเทวรูป และมันยังบอกอีกว่า ถ้าพลังของมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเหล็กไหลเมื่อไหร่ มันจะหลุดจากพันธนาการ และจะออกมาอาละวาดอีกครั้งขอรับ
ถ้าเป็นเช่นนั้น เราไม่มีเวลาเหลือแล้ว ต้องรีบหยุดมันก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป มนต์ที่สะกดมันเอาไว้กำลังอ่อนแรง ถ้าหากปล่อยมันไว้ พลังของมันจะหลุดออกจากมนต์ขัง และเมื่อถึงตอนนั้น เราจะไม่มีทางจัดการกับมันได้ง่ายๆอีกต่อไป พระดล รีบไปเตรียมตัวให้พร้อม พวกเราจะออกเดินทางกันให้เร็วที่สุด
ขอรับหลวงพ่อ
มันถึงเวลาที่ต้องใช้อีกครั้งแล้วสินะ ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ที่เรื่องทั้งหมดจะจบสิ้นลงเสียที
อีกไม่ไกลแล้วขอรับหลวงพ่อ พอจะเดินไหวไหมขอรับ
ไม่เป็นไร พวกเราต้องรีบไปให้ถึงก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน กินไสยเวทมืดปกคลุมไปทั้งป่าแบบนี้ พลังของมันคงฟื้นตัวมามากแล้วล่ะ
หลวงพ่อถึงแล้วขอรับ
ใกล้ถึงเวลาแล้วสินะ ความมืดกำลังคืบคลานเข้ามา พวกเราไม่มีเวลาที่จะรอแล้วอีกต่อไป รีบเข้าเถอะพระดล
นั่นไงขอรับเทวรูปตัวข้างหน้านี้แหละ
พระดล ต้องรีบแล้วล่ะ ดูเหมือนมนต์สะกดมันเอาไว้กำลังจะเสื่อมลงไปทุกที พวกเจ้าจะทำอะไร คิดว่าจะจัดการข้าได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือ มันเริ่มสลายไปมากแล้วสินะ
หลวงพ่อเทวรูปมันหลุดจากมนต์สะกดแล้ว พวกเราจะรับมือกับมันยังไงดีขอรับ
พระดล นี่เป็นกิจที่ทำขึ้นจากเหล็กไหล ต้องนำสิ่งนี้ไปจัดการกับมันถึงจะหยุดมันลงได้ น้อย พวกแก หลวงพ่อจะหลอกล่อเบี่ยงเบนความสนใจมันเอาไว้ ส่วนพระดลสวดคาถาเพื่อเอาเหล็กไหลออกมาจากร่างของมันก่อน
ได้ขอรับ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามหวั่นไหวกับมันเด็ดขาด พวกแกมันบังอาจมากนะ ที่มาลองดีกับข้า ข้าจะบดขยี้พวกแกให้ไม่เหลือแม้แต่ซากเลยคอยดู เจอพลังของข้าเข้าไป ถึงกับล้มไม่เป็นท่าเชียวหรือ เกี่ยวกาดไม่พักเลยนะ จิตใจของเจ้านี่ช่างมืดบอดไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ข้าจะบดขยี้พวกแก ให้ไม่เหลือแม้แต่ซากเลยคอยดู <laughs> พลังไสยเวทของมันมีเอ่อล้นจริงๆ แต่ดูท่าแล้ว พลังของเหล็กไหลกำลังต่อต้านจิตใจของเจ้าสินะ พระไม่เข้าเรื่องจริงๆนะแก ไม่นะ พลังที่ยิ่งใหญ่ของข้า พวกแก ข้าจะจัดการกับพวกแกให้หมดเลย หมดเวลาของเจ้าแล้ว ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่ข้าจะจบเรื่องนี้สักที โอมนะโมพุทธายะ ด้วยพลังแห่งเหล็กไหลศักดิ์สิทธิ์ อำนาจแห่งธรรมะแสงสว่าง จงปราบเหล่ามารให้สิ้น โอมนะโมกาลโยมหิทลา ปฏิตะกะละนังสโตกาละ ปะลิวาสติวิญญาณัง ด้วยพลังแห่งศรัทธา จงแผดเผาความชั่วร้ายให้มอดไหม้สลายหายไป
หลวงพ่อ แล้วเหล็กไหลหายไปไหนหรือขอรับ
เหล็กไหล ไม่ใช่ว่าใครจะครอบครองมันได้ง่ายๆหรอก มันจะเลือกผู้ที่เหมาะสมเท่านั้น คนที่มีจิตใจมั่นคง มีศรัทธาและยึดมั่นในความดี ความเฮี้ยนจะมาเยือนคุณ คืนสยองขวัญ